ໜຸ່ມຍິ້ມສາວລາວเด้อพี่น้อง
ອັນຫຍັງເກາະ?
ຊ່ອງໜຸ່ມຍິ້ມສາວລາວເດີ້.
ໜຸ່ມຍິ້ມສາວລາວ ນີ້ເດ້ ສາວອັນນີ້ເດ້.
ສາວຂັນບ້ານປ່າ.
ໂອ້ ເອົາ ຝາກຕິດຕາມທຸກຄົນ ເບິ່ງຜູ້ສາວແລ້ວເຂົ້າໄປຕິດຕາມໂລດ ຢ່າຈົ່ງ. ໂອ້ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ຍັງບັນທຶກຢູ່ຕະຫຼອດ ມັກແທ້ບໍ່ນະຮະ?
ເອີ ມັກຢູ່ ແຕ່ວ່າມີທ່ານ.
ລາວມັກໄມ້
ມັກໄມ້ເນາະ ເປັນຄົນມັກໄມ້.
ລາວໄອກໍລາວເອົາໃສ່ໄມ້.
ເອີ ຊິຮ້ອງເພງອັນຫຍັງເກາະ?
ຜົວເກົ່າບໍ່ເອົາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ຕາຍ ໄປຊະແລ້ວ. ເພງມັນໜ້າແດງແທ້.
ເມົາແລ້ວ
ເມົາແລ້ວ ແລ້ວບໍ່? ຄັກ ພໍບໍ່ ໃກ້ພໍບໍ່?
ເຈັບໜ້ອຍ ເຈັບໜ້ອຍ ເຈັບຫຼາຍ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄກ່ບ້ານນາຄືເກົ່ານະ. ແລ້ວກະສະບາຍດີປີໃໝ່ທຸກຄົນນະ. ນີ້ກະຕົກເປັນປີໃໝ່ ແລ້ວກະຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແລ້ວກະລ່ຳລວຍເງິນທອງທຸກຄົນນະ. ມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ເດີນທາງໄປບ້ານວຽງທຸກຄົນ ໄປຫາກິນກ່ອນມື້ນີ້. <laughs> ພໍດີອັນມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສົ່ງເງິນມາໃຫ້ຊື້ແບ້ ແລ້ວກະຊື້ເບຍນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກະດຽວທີມງານເຮົາແຕ່ລະຄົນກະພາກັນໄປກິນ ແຕ່ວ່າກິນຢູ່ບ້ານວຽງທຸກຄົນນະ ເພາະວ່າຢູ່ຫັ້ນນັ້ນບໍ່ດອນນັ້ນແຫຼະ ໄປລວມກັນກິນປີໃໝ່ຢູ່ຫັ້ນທຸກຄົນນະ. ດຽວຈັ່ງໃດຕິດຕາມຮັບຊົມໄປນຳກັນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ອໍ ດຽວປີໃໝ່ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນໃສທາງໃດບໍ່?
ໂອ້ຍ ປີໃໝ່ເວາະ ໄປ ໄປ
ໄປບໍ່?
ໄປ ໄປ ກຳລັງຫາທາງໄປຢູ່.
ຫາຜູ້ຊາຍຜູ້ສາວພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ
ບ່ອນມັນຄັກພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມີຜູ້ສາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ວ່າເດີ ເອີ ຍັງໂສດເນາະ.
ຍັງໂສດ ຍັງໂສດ.
ບໍ່ ຄືເພິ່ນບໍ່? ເພິ່ນນະມັກແຕ່ໄດ້ຜູ້ສາວນະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ໂອ້ ຫາຍໜ້າຫາຍຕາ.
ມື້ນີ້ຊິໄປກິນປີໃໝ່ນຳບ່າວໄກ່ນະມື້ນີ້ນະ.
ນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິພາເຈົ້າໄປຫາຜູ້ສາວໄດ໋.
ເອີ ພາໄປສາວ ໄປສາວແຮ່ງມັກ.
ເອີ ນັ້ນນະ ບໍ່
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນກັບມາແລ້ວຜູ້ທາງຫຼັງຫາຍໄດ໋.
ຖາມມາດູ ຊິຫາຍບໍ່ ຖາມມາດູ.
ບໍ່ ດຽວຢືມໂຕນີ້ເດີ ມື້ນີ້ເດີ.
ເອີ
ວ່າພາໄປຫາຜູ້ສາວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ໄປໂລດ.
ເອີ ບໍ່ວ່າຫຍັງຕິ?
ເອີ ບໍ່ວ່າຫຍັງດອກ.
ເອີ ປີໃໝ່ເນາະ.
ເອີ
ອ້າວ ໂອ້ຍ ເມຍເພິ່ນໃຈດີເດ້. ຫາກຈັກແລ ບັດລັບຫຼັງເຈີ. <laughs> ດຽວເດີນທາງໄປກ່ອນ. ນີ້ກໍມາຢູ່ບ້ານນາຄາມ. ເອົາ ນີ້ກໍດຽວເດີນທາງໄປກັບພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ບ້ານວຽງທຸກຄົນນະ.
ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านเวียงหน่อย ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเลยโอ้แต่ละคนก็กำลัง ม่วนกันเลย บางคนก็ลงแล้วแหละ เพียงมันหนาแดงแท้
เมาแล้ว
เมาเลย เมาเลยอ๋อถูกแน่นอนเนาะ
กินป่องนึงเมาแล้ว
ปองหนึ่ง ไม่ใช่หัวหน้าเพิ่นนะ
ไม่สลบแล้วบ่
ลงเลย
ลงแล้ว
แสดงว่าแบ่นี่มาซ่า
แม่มาเถิงแล้วเมาก็แล้ว
เออโอ้ยยังดีสิ อันน่ะที่แรกว่าสิเอามาตั้งแต่เช้าพุ่นแหละเพิ่นว่า ช่วงเที่ยงก่อนว่ะ
เอาแบมาแล้วก็กินไปกินแล้วกินแล้วก็ ลงพร้อม จักมาใช่ละมันเฮานอนละ
นอนเลย
ไปไม่ได้
สบายดี
สบายดีสบายดี สบายดีคนรอ
โอ้บ่ได้ไปทางใดเลยเนาะ
ฮะ บ่ได้ไปทางนี้เกเวนเกเวนอยู่แถวนี้ได้
เกี่ยวเวียนแถวๆนี่แหละแถวกวนนี่แหละมันจังอิ่มเนาะ
ของใกล้นี่นะ
โอ้แน่นอนแน่นอนเอ้า
ประตูน้ำพันใกล้ได้มีไร
โอ้เอา จักไปตูดไผเลย ได้
ตับยอด
ไม่ใช่ขี่แกมนะ
บ่แล้วกินมันแหละบ่ได้เอาไปกินได้ขี่มันได้
ว้าย มันของมักได้นะ
ยำหนัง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  ยำหนังยำหนัง เอาตับบ่
เอามาหอดกะมาเผาวันนี้เลยได้
เด้อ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 
บีใช่ไหม
โอ้
ว่าบ่ของแท้ บีก็มีแต่เพ
อันนี้เห็นได้
นี่บ่นี่นะ
บีทั้งเพทั้งบีเฮา
อ้าว
ยำหยาบขนาด
โดนหรือได้
ไปเท่าเนาะ ว้าว หน้าว้าวบ่ใกล้มากไม่ได้ไม่เอาขึ้นละแล้ว
นั่นน่ะไหน
แม่หาย
โอ้บ่ได้นะมาบ่ว่าบ่ได้ได้บ่เรื่องกินนี่
นี่จมตลอดรถไปทางไหนกะบ่ได้
โทรนับอยู่บ่
อืม
ตายแล้วมา ใส่ตับนะ
เอาไหม ดีมันดีเฮเลย
อะไรยังนี่ฮะเอามาได้บ่
มาแล้วกินโลดเจ้าเนาะ
อะไร บ่เรื่องพายกินนี่
เจ้ามา
คอยบ่ได้มีหน้าอยู่ได้
บ่อันมีผู้สาว
พายขี่นี่บ่ซ้อนถนัดได้
โอ้แนวมันได้เฮ้ย
จังมักขี่เนาะเจ้าเนาะ
ต้องเป็นตัวคอได้จะเป็นตัวอื่นได้
บ่ได้เด้อเนาะ โอ้เอา ของเพิ่นมัก
โอ้ย
โอ้สบายดี
สบายดี
เรื่องบันทึกอยู่ตลอดมักแท้บ่นะฮะ
มักอยู่แต่ว่ามีทาน
เรามักไม้
มักไม้เนาะเป็นคนมักไม้
เราไอเราเอาใจไม้
บ่
ฮะ
ฮ้องจักเพลงนะ บ่แม่น
ยังมีทันได้ฮ้อง เขาย่านเขาฟังมีได้
บ่ ยังเมาบ่ได้ทีเนาะ
ยังมีทันได้ เออ มันยังทันได้เมา
เออ เอา
ถ้าเมาก็ถือไว้ก่อน
บ่
บ่ใกล้
ฮะ
มีอยู่บ่ผู้สาวน่ะ
โอ้ ผู้สาวมันก็มีแหล้วเนาะ
ไม่ใช่ เอามานำอยู่บ่
ฮะ
มานำอยู่บ่ทีมงานนะ
เอามา
ทีมงานสาวลาวบ้านป่า
แม่น
โอ้ย
โอ้ ทางหลัง
อ๋อ โธ่ โอ้โห เฮ็ดปลาลอยอยู่ เอ้า ฮะ
ไปเบิ่งอ้ายนี่
เมาแล้วบ่
สลบแล้ว
ป้า เพียงพอเฮ็ดงามแท้มื้อนี้
สบายดี
อ๋อ เฮ็ดปลาลอยอยู่ บ่วาดเลย บ่ได้ไปทางใดแล้วเนาะ โอ้ เอา
ไปเบิ่งด้วยอ้ายนั่น
เมาเลย
สลบละ
แน่น แสดงว่าแบ่มาช้า
ไป
ว่า
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูอ้ายเจ้านายมันกินยาตายแล้วบ่
โอ้ย ได้จังวะ
อกหักได้ได
อกหัก อกหักแต่บ่กล้าบอกเมีย เออ เอาแล้ว เพียงว่า
เราบอกไปแต่เช้านี่
เออ บอกว่าอกหักบ่
เออ ไปเบิ่งไหม
เอาเลย โอ้ย เดี๋ยวจะไหน จะไหน สบายดี
สบายดี
บ่ได้ขึ้นป่าเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ขึ้นป่า หาอยู่บ้านได้
หาอยู่บ้าน
หาอยู่ไฮ่อยู่สวนนี่แหละ
แต่ว่าช่วงหน้าฝนพุ้นแหล้วเนาะ ของมักเนาะ
ฮะ
ช่วงหน้าฝน ช่วงอันหมูกินหมากกะบกเนาะ
เออ พุ้นแหละยังเดือน 6 พุ้นแหละยังขึ้นป่า
เออ เอา <coughs> ปอโถ
เออ ไม่
บ่ไหม้เพิ่งเพิ่นกินหลายแท้ ซ้ำลังเลย
สบายดี สบายดี
อ๋อ สบายดี
สบายดี เจ้ามาถือเวลาแล้วผ่านไกล
อันนี้เห็นได้
คืออันหัวหน้าดอนเว้า บ่ใกล้มานี่ล่างหนึง เออ
แม่นโลด
แม่นบ่
แม่นบ่ อำลำเลยเนาะ
อำลำ โอ้ เจ้าเสียคอยอีกล่างหนึง เจ้ามาซะ หัวหน้าเว้าได้
เออ
มาซะ
แสดงว่าเพิ่นน่ะบ่ทันได้กินแบ่ซั่นบ่
บ่กินเบียร์
ลงก่อนเลย
บ่ได้กินเบียร์บ่ได้กินเบียร์
แน่ ลุก
เดี๋ยวเจ้ามาห้ามหน้าแทนเราเอา
เออ
แต่ว่าเอามาอีกล่างหนึง
เพิ่นว่านั่นได้
มีเสือ มีเสือเปิดเบิ่งบ่
เออ
เออ อย่าลืมเด้อล่างหนึงเด้อ
จัดไป จัดไป
มีปัญหา
โอ้ เอาเลย บ่ไหม้ ผู้สาวไม่ใช่นี่ฮะ
ผู้สาวมันเอง
โอ้ อันนี้หาได้ อ่ะแล้วจะว่าไผสบายดี บาดโจ
ใหญ่เป็นสาวแล้ว
ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ น้องเป็นสาวแล้ว <laughs> บ่ได้เข้าป่าบ่เดี๋ยวนี้
เฮาอยู่ อยากเข้าน้าสาวพาเฮากับเฮา
เออ เป็นช่วงๆ เนาะ ตามสบาย
นุ่มนิ่มสาวลาวเด้อพี่น้อง
อันยังก็
ช่องนุ่มนิ่มสาวลาวเด้อ
นุ่มนิ่มสาวลาว นี่เด้ สาวอันนี้เด้
สาวขันบ้านป่า
โอ้ เอา ฝากติดตามทุกคน เบิ่งผู้สาวแล้วเข้าไปติดตามโลด จะจง ไป โอ้มีลำพอกลำโพงข้างแน่ได้ ตู้นี่ก็สองหน่วยหังมีแต่ตู้ห่างๆดอก
มีได้พวกไม่มานะก็มีท่า
ผู้นี้ก็บ่ได้ยอมปะไม่เลย
บ่ เนี่ย
มีท่านบ่นะ
บ่ได้ ดังนั้นเพิ่นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ได้ตั้งแต่เพิ่นเกิดมาในก็ห้องเพลงแล้วได้ อู้แวอู้แวแล้วได้เนาะ
บ่ได้เพลงได้แล้วนะ ไปเมบ่ใกล้ไปร้องนะ
ไปห้องเพลงนะ ให้เพิ่นพิจารณาใหม่หน่อยเด้อ ดนตรีนะให้เข้ากับเพลงไหม
แล้วบ่
คักแล้วเนาะ
กินก้อนเฮ้ยกินก้อน
ไม่ขอซัก
เอาละ
เอาตัวนี้เอา แบตเบิดแล้วของกระชวนลูกคลิปไปแล้ว
เด้อนั่นในรถนะ นะ ซ้ายในรถนะเสียบอะไรก็เข้าเลยแหละ
เสียบคำนี้เลยนะ
เออเสียบก็หันเลย
ซอยจุด้วยพี่น้อง
เพราะอันแม่ปนาก็กินบัดหัวหน้าเพิ่นเมาก่อนละ
เพราะนาเพิ่นเมาแล้วเนาะ
กินมันเก็ตสองเก็ต
ปิ้งต้น
พี่โง่เม็ดตาเด้อละกินมันโง่เดี๋ยวพวกนั้นเด้อทางหลังนะ
บ่เสียได้นะฮะ
เตะได้เฮ้ย
มาเพียโอ้คักแล้วมันก็สัมภาษณ์เลยได้เนาะ
อันนั้นแหละผ่าน
โอ้ย ตัวนั้นน่ะคักนะ
ได้พอนะซักแบต
เห็นบ่ ยอดนะ
โอ้สุดๆ
อันเพราะว่าซื้อเบมาผัดไปทหารผู้ยันมุกิน
นั่นแหละ
ม่วนขนาดมันนี่ มานี่หลายคน
เด้อบ่ไกล
จักจอกเลย
โอ้ยสามจอกกันแล้วบ่ไกล
สามจอกเลยโอ้ย บ่ได้
จะมาก็บ่ใกล้บ่เบิ่งบ่ใกล้เด้อ แล้วเจ้าชู้เท่าไร
ก็เป็นเต้อะไร
เขาเว้าบ่เขาเว้าบ่
บ่บ่าวนั้นเว้า
อ้าว ทางนี้ก็ปิ้ง มักโคนผมได้นี่ได้โอ้ยังคักเลย
บ่ได้เอิ้นกูเจ้าแม่
คือสิบ่ติดกันสิทธิ์ครับเพราะว่าห้องนี้ลิขสิทธิ์บัตรนี่ โอ้เพียได้นี่ คันคนกินละห้องเพียคันอย่างอื่นกินละห้องขี้ บ่สิห้องเพลงอันยังก็
ผัวเก่าบ่เอาแล้ว
โอ้ยตาย
ผัวใหม่
ไปซะแล้ว
เด้อ ปีใหม่ช่วงท้ายผัวเก่าต้อนรับผัวใหม่
เออนั่นนี่แสดงว่าป้าแล้วบ่อีตานะฮะ
ป้าแล้วได้มานี่
โอ้ยตายเลย
อยู่ทางเลยวะอยู่ทางเลยวะ
ไปดิ ได้แล้ว
แนวใด
คือเก่าคือเก่า
บัดเมียบัดสิห้องเพลงพวกเก่าบ่เอาแล้ว
เอาแล้ว
เจ้าขึ้นนะเจ้าขึ้นนะได้
โอ้ยลอกรถย่ำมวนย่ำมวน
เออบ่แม่นไปหายเขาได้
โอ้ยบ่แม่นย่ำหายเด้
บ่แม่นสิว่ามาห้องใส่เฮาแล้วนี่บ่ได้ได้
บ่แม่นย่ำหาย
บ่แม่นเนาะเอาบ่ถือกัน
ใจขอบใจขอบใจ
จุกจับเจือบ่
แล้วผู้ใดนี่ฮะโอ้สบายดี
เอาไหม
แม่น้องกิ๊บ
เจ้า
อ่า
ได้ อันนี้นะทีมงานในท่ายุบนี่เอาละ แก้วกับพวกเมาละ แก้วนะ
ตอนนี้ก็ กำลังได้ที <laughs> ทั้งปิ้งทั้งกิน
ช่วยยุอายุ ช่วยยุนี่ ช่วยแบบเดินนี่ผู้ชาวในพานไปชี้อยู่บนนี้นะน้ำตกแมน
มีแมนได้นี่นะ
เอ้า
คนนึงคนนึงอี
มันก็ต้องตั้งแฮะบ่
แล้ว
เราจะไปหาผู้มา
อุ้มต้น
แท้แล้วบ่เราจะขึ้นเฮินจ้ะเนาะ
บ่นั่นนี่ได้อัน ในพันพระซิวมื้อน่ะเว้าสู่คอยฟังว่า ว่าเพิ่นว่าผู้สาวเพิ่นอยู่กระตองน่ะก็มีผู้หนึง
ลี
เออ
อะโก
แต่เพิ่นว่าย่าน อย่าเว้าทั่วทีมได้ป่ะ ย่านเมียหาย
แล้ว
เออ
มีหายได้เขาได้
เจ้าบ่ให้บ่แม่นเมียแล้วเด้
ก็ผู้สาวแล้ว
ไม่ใหญ่ใจดีนะไม่ใหญ่
โอ้
โอ้ยแต่ผู้สาวมักค่อยติดต่อเฮ้ยอีพร้อมละบ่
เจ้าสู้ได้อีตานะฮะ โอ้ยบ่ได้เป็นตาได้
ได้
ฮะ
ไม่ได้ยินนะว่าเราอยู่คอผู้สาวเอออันโปเราอยู่
เออนั่นน่ะปอโถ ใจดีกว่านี้บ่มีแล้วเนาะ
หายากแล้ว
โอ้หายากแล้วนั่นนี่ มีเมียใจดี
เอาไม่ตา
อะไร
อ๋อสบายดี
สบายดี
นี่มาตูดมาตูดสายตูดนี่แล้ว
สายตู้ได้สองคนนี่นะ
อะไร อันนี้บ่ห้อยเนาะ
บ่หอยที่เมื่อไทย
และอีกช่องหนึ่งด้วยจ้ะ
บ่าวคำซูน
บ่าวคำจูนนะ
บ่าวคำซูนสายตูด
เออสายตูดเอามาตูดน้ำกันนี่แหละจะไผตูดไผละมื้อนี่
มาเลยเอาละ
ม่วนๆมื้อนี้ นายพรานกองนี่ก็เริ่มเมาแล้ว แม่นบ่
น้องห้องคุณ
ได้เรื่อง
กินแล้วล่ะ
ซ้ำสิกินมื้อนี้เพราะว่า มีอันกินไปก็มีนางฮ้อง ฮ้องเพลงให้ฟังอีก แต่ก็พยายามฟังให้ม่วนได้
แก้วได้มีผัก
ซื้อ
ทันได้ล้างได้นะเอ้ย
ทันได้ล้างก็แซ่บ ผู้สาวอันเอามานะ ผู้สาวเอามานะแซ่บโลด ลูกสาวบ่เนี่ย
ลูกสาว
เออ ได้เลย
โอ้ย มีแม่นได้พี่น้อง
เออ ว่าหยอกกันซื่อๆดอก
ฮะ พ่อได้ผักจะมีมึงได้ลาบ
เอา เข้าไปเอาเลยเลย เอาเฮิรนไม่กิ๊บมาพอนะ
ไปเอาเฮิรนกิ๊บไป
อันนี้ก็มาเพีย มาเพียไว้แล้วก็เดี๋ยวจะหน่อยจังปรุง
เอาเฮ้ย มาใกล้นี่ก่อนยังมาซอยว่ะ
กำลังสิย่างนี่แหละ พาเห็นถือมาอีก อยู่ต่ออีก
ครับ ตัวไหนอะ
โอ้ เริ่มได้อัน
เออ เริ่มแล้ว ค่ำแล้ว
เจซาเพิ่นเริ่มแล้ว
เอาไหม
ไม้เพิ่นทกอัน เพิ่นพกใส่ถุงน่ะ เริ่มออกมาเลย
เอาไหม เก็บเอา
พอบ่ ใกล้พอบ่
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
ใกล้ว่าเสือลายแล้วเสือน้อยนะ
จะไปเห็นนั่นนั่นได้ อันนั่งลุ่มหล่นใครอยู่ ยันทั้งเทิงนั่นดิ
ได้มะนาวเนาะ อันเชิญเนาะ อันนี้นะ ได้มะนาวคั้นเดี๋ยวนี้ก็คัก
เนาะ เงินได้หนึ่ง เพราะว่าเนาะ มา
ไว้บ่นะ
มาเถอะ
อย่างงี้คุณแกงผีเลย มีได้ยังอยู่ไงล่ะ
บ่ อันนี้บ่ให้ซุ่มขี้เมานะ
โอ้ เมาเลย
นี่
เมาแล้วบ่
เออ หมูเมือจังดอก ซุ่มขี้เมาน่ะเสร็จ
ยืนตาแล้ว
นี่ ไผบ่เมาเลยกินอันแซ่บๆ อันผู้ใดเมาแหละ
กินอันบ่แซ่บ
อันตัวนี้
ปรุงแล้วบอย
ไปเลยฮะ ไปเลยเด้อ คำสูตร
จะค่อยมีมาอีก
เออ ลองเบิ่งดู
ตามขึ้นไป ทางดันไม่กันกับทางนี้
มาถ่ายค่อยนะ ขอชิมก่อน นี่เขาเว้า
ยำคนก็อยู่ดี
เทสเบิ่งก่อน
ค่อยมีดี
เว้าเรื่องกินเนี่ยบ่ได้หนีหน้าเพิ่น
โอ้ย
อยู่นี่แหละ วนเวียนอยู่แถวนี้
กดได้ปลาไก่แล้วตื่นตลอด
เออ เยี่ยม
แต่เริ่มมีงานนี่โอ้ย รีบเลยแล้วเนาะ
ไหน บอกกันไปงานดงงานดองกับ เพิ่นอยากเป็นเขยอยู่ไหน
โอ้โห
เพิ่นอยากเป็นผู้ขัวโลด เออ สุดยอด
เป็นเลย
มี
ฮะ หมดแล้วเพนะ
ได้บ่ ให้ห้องกันเดียว บ่เบีย
ข้อยก็กินได้อยู่ดี
โอเค
โอ้
ชิมก่อน ชิมก่อนเป็น
แต่ตื่นแล้วได้หัวหน้าได้
ป้อนแน่ผัวน่ะ โอ้ย
แม่นผมค่อยอิ่มละ
ว่าดอก เห็นเพิ่นซอยอย่างเดียวนะ บ่ได้กินเลยบางได้เนาะ
เออ ใช่ บ่ เป็นคนแล้ว ผมลายก็ตัวลายก็ดิบ เดี๋ยวเบิ่งบ่ค่อยป้อนแม่
ใช่ เอ้า ป้อนโถ่เอ้ย โอ้ย เกิน
เกินกล้องจะ
โอ้ย เอา นี่
แล้วหอยไม่ได้ทำ
เด้อ โอ้ แพงขนาดเนาะ ผู้สาวบ้านใดก็จะว่า บ่ บ่ ผู้สาวบ้านใดก็จะเว้าสู่ข้อยฟังนะ
มาเชื่อนะ มาเชื่อนะ
เว้าผู้สาวนะ
เออ
เอาว่ามีผู้สาว เออ
ผู้สาวข้อยบ่
เออ
มาสองห้อง
เออ นั่นๆ บ่ อย่าซะ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นมีผู้สาวเด้
มีอยู่บ่
เออ จักบ้านหยังก็ หนองสองห้องบ่ เออ
หนองสองห้องหรือหนองตู้เนี่ย
โอ้ แถวๆ น่ะ
เออ
แถวหนองตู้ เออ อย่าอะไรกันหนองตู้แหละ รอดไป โอ้ อยู่เป็นเด้อเจ้าเนาะ
โอ้ เป็น
โอ้ อาจารย์ข่อยแลกกันนั่นนี่ บ่ ยังนะฮะ
ไข่แบ้ เคยเห็นบ่
ไข่บ่ ไข่ก็ไข่มักทางหลังมันนั่นแหละ
เออ
โย่ คันไข่ละค่อยเยอะได้ ค่อยบ่เคยกินไข่แบ้
นั่นน่ะ ลองไหม
ลองมึงดู
ไข่บีมัน
เออ ขม
ไข่บี
จับ จับ
พกบีมัน เป็นจังได เป็นจังได เป็นจังได
โอ้ กินตับมันก่อน
กินตับมาก่อน
จะน่าจะกินไข่
บ่ อย่าว่า บีมันเนาะ บีไม่ใช่นี่พี่
แม่นมันน่ะ
ยัง
ยังไงนี่ โอ้
มา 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 กินนำกัน คักขนาดนี้
โอ้ เอาลำไรเนาะ
มา มาทุกคนมา
โอ้ ดู
ว้าเตโต
บี บีมาเลย
อำลำ อำลำ
อยากกันล้นเด้อ
บ่ บ่ มีโคลนบ่
ว่าไผมีโคลนเนาะ
โอ้ย ไผบ่มักอะ อันนั้น
เนี่ย เนี่ย
มา มา มา
เอาแม่ เอาแม่ ก่อน พี่เลย ซอยจุ
โอ้
นี่ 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 นี่
นี่ของสูงนี่เอามากิน
นี่ พวกเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาได้ มาได้ ซอยจุมื้อนี้นั่น ทันเมาได้ แต่ว่า กินน้ำหมูน้ำโพกนี่แหละคือเก่า อยู่ดีมีแฮงเด้อ FC อันทุกคน
แซ่บครับ
มา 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 คักขนาดมื้อนี้
โอ้ บ่ใกล้ซอยบี บ่ใกล้
บ่ บ่ได้ละบีนะ
เป็นไร
หยำมันต้นเนาะ
เกี่ยว
เป็นไรบ่ต้น
แซ่บ
ตัวนี้อบมันเนาะ เจริญพีมัน
ไปเจอคำมันเพชรเลย เจอคำอะไรกันเนี่ย
เออ
คำนั่นน่ะ
เอาก็ไม่
ฮะ
เอาก็ไม่
ซื้อมาเปล่าตั้ง30 บาทมาเต็มเปล่าเลย
ว่าของพี่เลย
ฮะ
ของพี่เลย
เลยนะก่อน
บอกของพี่เลย
เขาไม่ดูเมื่อเฮิรนนะ
แต่ข้าวเช้านี้มันหาชิ่งกินนี่มัน
ใส่บีคมขนาด
สุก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 
มาแล้วมาแล้วเพิ่นผู้อัน ตื่นแล้ว เพิ่นผู้องค์ฮักอันบอกเมียบ่ได้ เบิ่งไปหาเพิ่นก่อน สบายดี โอ้บ่เห็นหน้าเห็นตาเลย ปีใหม่พอๆกัน
มาตูด
อ้าวจะไปตูดไผละมื้อนี้
อันนี้ห้ากระตื่นได้นี่กัน
มาแล้ว
นอนรับ
ว่าคือได้ข่าวว่าอกหักแต่บอกเมียบ่ได้บ่
เออมาได้คนนี้คนอกหักบอกเมียบ่ได้เพิ่นว่า
ว่าดอก
พาไปฮอดหน้าลาวผมนี่นะ
โอ้
แต่ดอนน่ะมีกล้าบอกแม่เพิ่นอกหัก
โอ้หน้าไหนอีก
ผู้สาวเอาแม่ปะเอาผัวปะ
เอา
โอ้ยฮักกะฮู
แล้วไว้ซะ
ก็บ่วาดเด้อก็บ่วาด
สองคน
อ้าวไปเลยมาฮอดพี่แล้ว
จำพ่อ
เพิ่นมักสตะหวานน่ะนะ
จำพ่อก็จังมักไปนำกันเนาะโอ้ได้เลย เอา บ่ เพียงพัดส่วนพัวเมื่อหนึ่งเขาบ่แม่นบ่
โอ้ยยังปึกอยู่พี่จักมีชวนมือหนึ่งเขาอีกมือ
แม่น้อยมานำบ่วันนี้นั่นแม่น้อยบ่ได้มาบ่
บ่แม่น้อยบ่ได้มา
แล้ว เด้อ
นั่นนั่นบ่
เออบ่ใกล้นะได้แม่น้อยก็โทรบอกเฮ้อ
กับบ่ร้อนได้
เออแม่นแล้วเจ้าสองคนก็เห็นแล้ว
เออ บ่ บ่ ถ้าอันนั้นเมื่ออันนั้นบ่เมื่อหนึ่งเขาบ่
เออ
เออต้องชวนเนาะ โอ้
ไม่ได้สาวสองแรงสอง
แน่น แพ้เราได้น่ะเนาะ
เราสายสองเลขสองบ่
สาวสองแรงสองคนเอาได้สาวสามแรงสอง
สาวสองเลขสอง ลาวอันสลาดได้เราจะ ส่วนอันนั้นเมื่อหนึ่งเขา
โอ้แนวมาแล้ว
บัดเจ้าเด้
ฮะ
เจ้าเด้
เอาเช้าสามเลขสอง
โอ้แห้งนักกว่า
คนมาแตกได้
เออนั่นนั่นบ่เอาแล้วไป
เหมือนเจ้านี่ก็สิไปหน้าเอาน่ะบ่ได้มือ
อันนี้ได้
เออ
เฮ้ยว่าที่นี่หมดแก๊สนี่ก่อนนี่หมดแก๊สนี่ยัง2 4 6 8 8โกด
เอาเมโทรน้ำแล้ว
บ่ไปไหนได้หน่อย
ตัวผู้เดียวโลดบาทนี่
บ่
พี่เลิฟผัดเตงมาได้ชอกจ้อง
โอ้เมียใส่ระบบว่า สิผ้าเมื่อหนึ่งเขา
เออเมว่าจะได้ แรงชองเช้าสองได้แล้วมื้อนี้
โอ้แน่น่ะอีก
เออมีได้แล้วมื้อนี้ย่อมเมโลดเฮอกาบเฮอกาบ
เมื่อนี้ได้
ตะดอนคือเด้ตะดอนกะ
บ่ได้เพิ่นกราบตีนเมียเทื่อนึงแหละเพิ่นน่ะ
บ่ตะดอน
โอ้ยนี่เทื่อแล้วแหละ
บ่ตะดอนกาบทุกอย่างอีตะดอนนะ
เออ
เจ้าพอดี
ข่าวอันตรายได้ฟังได้นี่
อย่า
ข่าวนี้ได้กินแล้วเลยนี่นี่
ยังเป็นกดยังเป็นกด
ยังเป็นขวดบ่
ยังเป็นกด
เออเอาโอเคโอเค
มันเป็นกวดจังเมื่อได้
เออเอา
มันเจ้านี่ก็ไปหน้าก่อนลาพระเจ้าก่อน
อันนี้สิเดินทางกลับก่อน
มาเพ่มาเพ่
ถือว่าเต็มที่แล้วเนาะแม่เนาะ
ได้เฮไม่
บ่เอาเจอบ่แม่นนะเนาะอย่าไปหาผู้แข่งเลยนี่
เอาได้จังได้กับคลิปนี้วิดีโอในเฮาสิจบเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบกันใหม่เด้อ
บ่แม่งเลยเด้อ
บ๊ายบาย
มึงก็กูหาผู้แข่งแม่งเคน